น้องจะเลือกเงินสิบบาทหรือของขวัญปริศนาคะ
ของขวัญปริศนาครับ
โอเค นี่ค่ะ
ครับ
แกะเลยค่ะ
แกะเลยนะครับ แกะยังไงอะผมแกะฉีกได้ไหมพี่
ฉีกแรงๆเลยค่ะ
โอเคครับพี่ ยังไงต่อ
แกะอีกค่ะ
อ๋อแกะอีก
ฉีกเลยก็ได้ค่ะ แรงๆเลย
อ่ะถือนะ ผมได้เนี่ยครับพี่ มันคืออะไรอ่ะ
เปิดอ่านดูค่ะ
โอเคครับพี่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือขยะ
ผมครับ ภารกิจลับวันนี้สวมหน้ากากวิเศษให้ของขวัญปริศนาแก่คนแปลกหน้าถ้าสำเร็จรับเงินหนึ่งร้อยบาท
น้องจะรับภารกิจนี้ไหมคะ
รับครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ผมมอง
เสกของขวัญพิเศษ
มองไม่เห็นนะพี่
เห็นไหม โอเค นี่ของขวัญ เอาไปให้คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก
น้อง น้องให้ ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องแกะก่อน
ให้แก่อะไร
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องแกะ น้องใส่ที่คาดผมให้น้องคนนี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ถือขยะเอง
ผมมองไม่เห็นนะพี่
เดี๋ยวพี่ช่วยแกะ ใส่ให้น้องเขาหน่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ที่ใส่ให้น้องเขาคืออะไรคะ
มันคือ ไดโนเสาร์อะพี่
ไดโนเสาร์ ดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย โอเค ภารกิจสำเร็จ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ผมครับ